เอสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Gecko God Demo ครับผม เป็นเกมที่ให้เราเล่นเป็นตุ๊กแกครับผม แต่คิดว่าไม่รู้ว่าเป็นพระเจ้าตุ๊กแกหรือเปล่านะ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มา เป็นตุ๊กแกจริงๆด้วย คือผมว่ามันเหมือนจิ้งจกมากกว่าปะ ดึงเป็นเกมแนวน่ารักนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเกลียดตุ๊กแกหรือจิ้งจกก็อาจจะไม่ชอบ <laughs> ดึงดึง อ๋อนี่ไง อ๋อ โอเค ก็คือเราสามารถปีนไต่ได้หมดเลย จำ โคตรดัง ว้าว ไปกันเลย Mysterious Cave ถ้ำ อ๋อโอเค Find a way through the cave หาวิธี ออกไปจากที่นี่ ฮึบ ดึง ไอ้กินได้ปะ ไม่ได้ คือเห็นมันเหมือนมันน่าจะกินได้ <laughs> สปรินต์ได้ด้วย ลงน้ำได้ปะ อ่าแบบ dash ฮึบ ฮึบ นั่นตัวอะไรอะ นี่มัน แมงป่องวะเหมือนแมงป่องเลย แต่เราอันนี้น่าจะทำอะไรไม่ได้ปะมันน่าจะ ไม่ควรอะมันน่าจะมันน่าจะฆ่าเราได้ โอเค อุ้ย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  มาแล้วมาแล้ว สรุปก็คืออันนี้จะเป็นแนว puzzle หน่อยๆปะ ชึบ อืมมุมมองจะค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันกลายเป็นว่าเราสามารถปีนป่ายได้หมดเลยเนี่ยแหละ เอ่อขาดหนึ่งข้างบน โอเค ชึบ เรียบร้อย คือไม่ใช่นะ ผมอะ ไม่ได้ถึงกับแบบ เกลียดหรือกลัวจิ้งจกขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเจอจิ้งจกแล้วมันตกใส่มือก็ค่อนข้างจะ ตกใจ แล้วก็ค่อนข้างจะขยะแขยงนิดนึง <laughs> แต่คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ตุ๊กแก หรืออะไรอย่างเงี้ยน่ะไอ้ที่มันน่ายิ้มยิ้มอ่ะผมค่อนข้างจะโอเคนะแต่คืออะไรก็ตามผมคิดว่าผมกลัวอะไรที่มันเร็วเว้ยอย่างแมลงสาบหรืออะไรหรือจิ้งจกอะไรเนี่ยที่มันเร็วเออค่อนข้างจะกลัวถ้าเกิดว่าคุณมาช้าๆไม่เท่าไหร่เว้ย อ่าพันปีแล้วที่เทพเจ้าแห่งตุ๊กแกลดหลับไหลอยู่มีมี story ด้วย ผู้นั้นกำลังรอสัญญาณอะไรบางอย่างที่ท่านจะได้กลับมาอ่าหายใจ ที่จะแบบทำให้หายใจบนโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง ไปซะ ทำให้เทพเจ้าแห่งตุ๊กแกตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำให้ชีวิต กลับคืนสู่สถานที่นี้ โอเค ก็คือเราเป็นแค่ตุ๊กแกธรรมดาแต่ว่าต้องไปปลุกเทพเจ้าตุ๊กแก แสดงว่าไอ้พวกนี้น่าจะเป็นศัตรูใช่ไหม ใช่ อุ้ยมาแล้ว อุ้ยอุ้ยยิงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ อืมโอเคฮะผมว่านะมันเหมือนกับไอ้เกมหนึ่งที่ผมเคยได้เล่นเลยอันนี้เราจะทำการอ่า hard sell เกมที่ผมเคยเล่นชื่อยูโรปาครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมมีเล่นทั้งเกมจนจบเลยยูโรปา มันได้ feel คล้ายๆอย่างนี้นะ อันนี้เราไปไหนเนี่ย เอามีคนด้วยนี่หว่าเนี่ย ชนผงชนเผ่า โอ้โอ้โอ้ ถูกทางใช่ไหม เล่นถ้าเกิดว่าใช้จอยเล่นน่าจะดี มีแมลงด้วยอ่ะมีด้วงเด้งอะไรไอ้ด้วงเด้งนี่คือทำอะไรแล้ววะ โอ้ผู้ติดตามของเอ้ยเทพเจ้าตุ๊กแก ฟังคำนี่ซะ อ่ารอบๆไอ้ชายหาดเนี่ยมีตึกอันนึงอยู่ Gather the Mountain Secretariat ไปติดตามเอาอ่าน้ำตาศักดิ์สิทธิ์ของภูเขามาซะ ตามทางของพระเจ้าแล้วก็อ่าเสยขึ้นไป แล้วก็ตามหาไอ้ความลับ อ๋อความความลับที่ถูกซ่อนอยู่จะเป็นของเจ้า โอ้ เทพเจ้าตุ๊กแก ทำไมมันฮะทำไมมีหลายอันจังวะ ต้องอ่านนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวอันเดิม อ๋อไม่ใช่ close อ่าที่อยู่ใกล้ๆกับไอ้ลำธารเนี่ย อ่ามันถูกล้อมรอบไปด้วยทะเล หุบเขานี่น่ะมีเขาวงกตอยู่ที่คอยอ่า เรียบเรียบตามหินแล้วก็น้ำ โอ้ โอเคคือแปลแปลว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไป ทำให้รู้ว่าเจ้าน่ะคู่ควรอะไรประมาณนั้น <laughs> อ่าเนียนเดิมอันนี้คือมีสามอันให้เราทำใช่ไหมเนี่ย Cross the narrow beach โอเคมีสายพานมีสายพานอยู่ไอตามทาง ใกล้ๆกับตรงนี้เลย The mountains water pool deep ไอแม่น้ำของภูเขานี่น่ะค่อนข้างจะลึก ที่ล็อกป่า มี ไอลูกกรงอยู่สามอันที่ล็อกเอาไว้อยู่ พังทลายเข้าไปซะ แล้วตามหาผู้คนเพื่อที่จะมาเป็น ผู้สอรู้ คือผมอาจจะแปลไม่ไม่ได้ตรงขนาดนั้นนะ อาจจะนะ คือแบบ ผมจะเป็นแนวแบบว่าเหมือนเข้าใจเองอะแต่ว่าพูดพูดถ้าเกิดว่าพูดให้คนอื่นฟังนี่ค่อนข้างจะยาก เออ อ่ะอันนี้ใช่ไหม อืม คือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะเขาทำแอด atmospheristic ดีมากแบบสภาพแบบ ธรรมชาติสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ย โอเคผมคิดว่านะสิ่งที่ดีที่สุดคือการพูดให้เสียงอ่ะมันจะเป็นเหมือนกล่อมคุณนอนอะไรก็ได้ไหมเนี่ย <laughs> ผมจะมีซีรีส์นะครับอยู่ในช่องชื่อว่าซีรีส์กล่อมคุณนอนอยู่จะเป็นซีรีส์ที่ผมหาเกมแบบ ภาคสบายๆอะไรอย่างงี้น่ารักชิลๆสบายมาเล่นแล้วก็พูดเสียงแบบเบาๆนิดนึงเพื่อช่วยให้คุณนอนได้นะฮะ อันนี้จะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ผมเคยทำแล้ว เหมือนยังหาเวลาหาเกมหรือหาเวลาทำเพิ่มมากไม่ค่อยได้ แล้วอยู่ดีไอ้เกมนี้มันก็ค่อนข้างจะ สบายแบบหนึ่ง <laughs> ก็เลยขอ tie-in เป็น ปึ๊บ กล่อมคนนอนไปเลยแล้วกัน ทั้งๆที่เป็นแค่ demo นะ เราจะใช้เสียงกันแบบว่าคุมโทนนิดนึงแล้วกัน ฮึบ อืมเหมือนบินได้ ครบยัง เฮ้ยจะพึบ อยู่นั่น ฮึบไม่ถึง แต่ไม่เป็นไร เพราะเราปีนขึ้นได้ทุกอย่าง เป็นเกมที่เป็นเกมแนว platformer ที่ไม่ซีเรียสขนาดนั้น <laughs> เรียบร้อย อ่ะฮะ อ่าโอเค คือเราต้องไปก้องกอง ปึ๊บ สี่คูณร้อยครับอืมสิบคะแนนเต็ม <laughs> ว่ายน้ำแบบเออไปข้างหน้าหน่อยอ่ะกองกองเดี๋ยวกองกอง อ่ะกองที่หนึ่งได้แล้ว ผมคิดว่า demo น่าจะจบที่ไอกองที่สามมั้ง อ่านี่ติดละ หนึ่งทับสาม โอเคอีกสองอัน ลืมไปว่ากด shift ได้ shift เราช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นเนี่ย มันทำสวยนะคือภาพมันค่อนข้างจะดินน้ำมันดีหน่อยๆดินน้ำมันนี่ <laughs> ดินน้ำมันหน่อยๆเหมือนภาพเป็นเหมือนเซลดาเว้ยเออภาพมันจะแบบ cel shading นิดนึงเหมือนถ้าเกิดว่าใครเล่น Breath of the Wild อะไรเงี้ยเออภาพมันอย่างนั้นเลยคือไม่ได้แบบ detail เยอะขนาดนั้นนะคือ คลิกขวาคืออะไร คลิกขวาพูดได้นกเป็นไรนก คุยกับนกได้ อ้าวสวัสดีไอ้หนู นี่นกเหรอทำไมเสียงเหมือนคอมพิวเตอร์เลย ไอ้สิ่งที่อยู่ข้างล่างนั่นน่ะรู้สึกว่าจะลอยมาได้ดีมากเลยนะ ไม่รู้เหมือนไม่รู้ว่ามันจะมีค่าอะไรกับฉันนะ เพราะว่าฉันมีปีกแล้วนะ อ้อเรือ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีปีกเหมือนกับนายแล้วก็อาจจะเป็นวิธีที่ออกจากเกาะนี้ก็ได้นะ ขอบคุณมาก พี่จะไม่กินผมใช่ไหม อืม อ่าไกด์ อันนั้นคือไฟแรกเรียบร้อยแล้วอันต่อไปอยู่ไหนเอ่ย ไม่อันนี้คือทางทำ quest นั่นอยู่นั่น ฮึบ อ๋อมีคำถามที่ผมอยากรู้เว้ยคือ จิ้งจกอะ เวลามันตก แล้วมันมีทางตายปะวะ <laughs> อันนี้เป็นความความอยากรู้จริงๆเพราะว่าคือบางทีอะจิ้งจกอะ มันอยู่สูงมากเลยนะมันตกลงมาปึ๊ก เสียงมันก็ดังระดับหนึ่งอะแต่ผมอยากรู้ว่ามันมีโอกาสที่มันจะตายได้ไหมอุ้ย แต่ เพราะว่าผมเคยดูโฆษณา ทุกคนน่าจะเคยเห็นหรือเปล่าโฆษณาที่เป็น โฆษณาสี หรือฝ้าผนัง เก่ามากเลยเว้ย เก่ามาก อันนี้คือบอกอายุมากเลยนะ มันเป็นน่าจะเป็นโฆษณาแบบ ทรี ดี หรือ ซี จี สมัยก่อนของแบบไทยเลยที่ผมเคยดู ก็คือว่าแบบว่าเหมือนเป็นเป็นผัวเมียตุ๊กแกจิ้งจก ที่ เหมือนใครน่าจะเป็นพ่อมั้งที่ตกลงมา แล้วก็ตุย ระหว่างที่มีอ่าเหมือนนักแสดงเป็นคุณลุงอะไรงั้นมั้งนั่งกินข้าวกันอยู่หรือทะเลาะอยู่แล้วก็ตกแล้วก็เออหันไปมองอะไรวะ มันก็เป็นไอ้ตุ๊กแกไอ้ที่เป็นเมียก็ร้องไห้ <laughs> พ่อตาย อะไรประมาณนั้น ใครเคยเห็นไหมวะ <laughs> หรือว่าผมแก่ไปวะ เราก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นเว้ย อะ ทำอะไรนะ มันต้องทำยังไงให้มัน ฮะ อ้าวแต่นี่ตามันคู่แล้วนี่ หอ ฉันทำอะไรผิดเดี๋ยว อ่า ริง ริงไอมันบอกให้ตีระฆังแต่ว่าอันเนี้ยคืออีก mission หนึ่งแล้วนี่ ใช่ปะ ใช่นะ เพราะมันก็ควรจะเป็นไฟได้แล้วอะ โอเคผมว่ามันน่าจะเป็น sequence ของอันนี้มากกว่าป่าวะ โอ้ Hello there ฮึบ อ๋อโอเค ก็ถูกแล้วคือต้องให้ดาวทั้งสองข้างมันพร้อมกัน ใช่ปุ๊บ น้ำลด อืม แล้วก็ไปได้เลยใช่ไหม ถูกทางไปเนี่ยอุ้ยอืมลิฟต์ เต็มเลย ไม่นะ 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 ฮึบฮึบถอยไป ถอยไป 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 ฮึบ ถึงแล้ว อันนั้นคืออีกอันหนึ่งใช่หรือไม่ อืม อ๋อ เป็นท่อให้เข้าไป นี่ นี่เราทำถูกไหมเนี่ย เพราะว่าไอ้อันแรกที่เราเริ่มกดอ่ะ มันดันกลายเป็นว่าตาสองข้างมัน มัน มัน มันพร้อมกันแล้วอ่ะ ชิบูบ เหมือนจะใช่เลยนะเนี่ย ฮะ อ๋อ ถึงแล้ว <laughs> กองกอง โอเค แค่นี้กันเดียว อ๋อ ขอบคุณครับ มีเปิดทางให้ด้วย วิวดีนะ ตรงนี้ วิวค่อนข้างจะ โห เขาทำคลื่นดีระดับหนึ่งนะเนี่ย แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้เรือก็น่าจะแบบไปที่เกาะนู้นได้มั้ง อันนี้คือแบบเป็นเกมแนว open ไม่ถึง open world โอ้ เกาะนั้นเกาะใหญ่ด้วย ใช้ได้มากเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ โอ้ ทำดี ทำดีมากเลย วิวดีมาก ฮึบ ตายไหม อยากรู้ แปะ <laughs> แต่มันเป็นเกมที่ไม่รู้ว่ามีตายได้ไหมอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา มันมีศัตรูให้แบบยิงอย่างเงี้ย ผมว่าเราน่าจะมีเลือดป่ะ แต่มันเกมมันมินิมอลมากเลยเนาะ มัน มันไม่มี ยู ไอ เลย <laughs> กวาง โอ้ สวัสดี ไอ้ตรงนี้น่ะ สิ่งนี้น่ะ ค่อนข้างจะระวิบระยับ น่าหลงไหล แต่น่าเสียดายนะ เพราะว่าไม่ว่าฉันจะมองมันมากแค่ไหนก็ตามเนี่ย ฉันไม่สามารถขยับมันได้เลย หรือทำอะไรกับมันได้ เอาไปเลยก็ได้นะ ไปลองดูก็ได้นะ ถ้าเกิดว่านายอยากลอง นายอาจจะมีโอกาสมากกว่าฉันนะฮอ Relic Discover ฮึบ กินได้ไหม กินไม่ได้ โอเค อีกอันหนึ่งอยู่นู่น อันหนึ่งอยู่นู่นเลย เดี๋ยวผมว่าเราจะเดินทางนี้ไปแล้วกัน มีอะไรให้เก็บอีกปะ อันนี้เหมือนจะมีเลย โอเค ไม่น่ามี หรือข้างบนนี้หรือเปล่า เราไม่ได้ดู ไม่มี คือนั่นนกอีกแล้วอ่ะ ทำไมมีนกอีกแล้วอ่ะ ฮัลโหล โอ้ ใครละเนี่ย มีผู้คนที่เดินดินอย่างนั้นเหรอ กำลังตามหาของอยู่ละสิ มันเป็นอะไรที่หลบหลีกเราอยู่นะ แล้วก็อร่อยมากด้วย โอ้ เดินไปเดินมาด้วยขาทั้งหกขา บางตัวอาจจะบินได้ด้วยซ้ำ ต้องใช้แบบสายตาที่ดีมากนะถึงจะหามันเจอ แต่เชื่อฉันสิ พวกนั้นน่ะมีรสชาติที่อร่อยมาก ฉันหวังว่าฉันจะสามารถจับพวกนั้นมาได้นะ อ๋อ แสดงว่าเกมนี้มีกินด้วยเหรอ นี่เหรอผีเสื้อ เขาบอกว่าต้องเป็นตัวที่มีหกขาเหรอ ทำไงอะ นี่คือเรากินแล้วเหรอ เราทำอะไรไปวะ โอเค ผมว่า ผมว่าเรา เรามาเกินเว้ย ผม ผมว่ามันน่าจะให้เราทำ quest ให้จบก่อน แล้วค่อยขึ้นไปข้างบนมากกว่า เราทะเลถลายมากเกินไป เอา อันนี้อะไรเนี่ย สวัสดีเพื่อน รู้สึกว่าไอ้คันโยกนี้จะพังนะ ไม่มีวิธีไปข้างในได้เลยด้วยซ้ำ รู้สึกว่าจะมีพวกไออีกาที่สามารถช่วยอะไรได้นะ วิลลิสกิโกโกออนซีม <laughs> ครับวิลลิสเทลิเซีย ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเรียกว่าอะไรอะ โอเค อันนี้คือห้ามเข้า แค่นั้นแหละ <laughs> น่าจะจบที่ demo แค่ตรงนั้น งั้นเดี๋ยวผมรีบไปทำไออันนี้ให้เสร็จก่อนละกัน puzzle อันสุดท้าย เข้าอีกอย่าง นู่น หมุน เป็นกิ้งก่าที่ ไม่ใช่กิ้งก่า เป็นตุ๊กแกที่พลังล้นหลามมาก อ๋อ อยู่ข้างล่าง นั่น อยู่ข้างล่างนั้น โอ้โห เต็ม ตรึม ฮึบ หนึ่งในสาม มันน่ารักแปลกๆนะ ไม่รู้สิ <laughs> คือ อ๋อ คือถ้าเกิดผมคิดว่านะ ใครที่กลัวตุ๊กแกหรือจิ้งจกนะ คุณลองนึกดูว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้จักโยชิอ่ะ โยชิแบบไอ มาริโออ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบ ถ้าเกิดคุณแบบโอเคกับไอโยชิอะไรกันนะ ผมว่า สัตว์เลื้อยคลานก็น่าจะไม่ไม่ใช่แบบอะไรที่ซีเรียสมากปะ หรืออย่างบางคนเนี่ย ผมว่าบางคนอ่ะ อ่า ไม่ชอบเต่าใช่ไหม ผมว่าเต่าบางทีมันก็น่ากลัวระดับหนึ่งนะ แต่ มันจะมีแค่บางพันธุ์เท่านั้นที่มันหน้าตาน่ารักอะ สองทับสาม อ่ะ อันนี้ปะ โอเค ฮึบ อ่ะ หรือไม่ตรง อย่า เรียบร้อย น้ำลด อืม puzzle ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่า ไปเรื่อยๆเนี่ย ในแบบในเกมจริงอะ puzzle จะยากไหม <laughs> ป่ะ ลง ชิปึ๊บ ยิปปี้ เรียบร้อย นี่คือเสร็จแล้วปะ เท่าที่ดูนะ ไออันที่ยากที่สุดอะ น่าจะเป็นไอ อันที่สองมากกว่า เพราะผมรู้สึกว่าอันที่สองมันต้องเดินทางเยอะมาก นั่นไง ถึงละ ปึ๊บ วิ่ง โอ้ เทพเจ้า ผมทำดีไหม โอเค สามอันครบ ต้องกลับไปที่เดิม ชิบู อ๋อ ต้องรีบกลับไป ต้องดูว่า เทพเจ้าจะให้อะไรเรา นี่เราทำดีมากเลยนะ ยิปปี้ ฮึบฮึบ <laughs> ผมชอบที่ว่าคุณสามารถกด dash mid air ได้ตลอดด้วย <laughs> ถ้าเกิดคุณสแปม จบแล้วป่ะ ถ้าเกิดว่า demo ให้เยอะกว่านี้นี่ค่อนข้างจะ Amazing มากเลยนะ หางแบบดุกดิกมากเลยอะ ดุกดิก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 ดุก อ๋อ ออกไปเอาเรือ โอเค ฮับปุ๊บ นี่คือเป็นแบบ <laughs> กิ้งตุ๊กแกตัวน้อยๆกับโลกอันกว้างใหญ่อะ โอ้เพลงดีมากเลยอะ เพลงมันอาจจะเบาไปนิดนะ แต่ผมแต่คือเพลงผมได้ยินแบบเบาๆเหมือนกัน เพราะว่า sound effect ค่อนข้างจะดังไปนิดนึง แต่เพลงเขาทำดีมาก เดี๋ยวไปดูซิว่าคุณจะให้ผมออกไปล่องเรือหรือเปล่า หรือว่าขึ้นเรือแล้วจบ demo เลย ฮึบ ยิปปี้ โอ้ว้าว อีห่าจบแล้วเอาเดี๋ยว <laughs> อย่างน้อยน่าจะให้แบบเรือมันลอยไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> โอเค thank you for playing อ่า Gecko God Demo ค่อนข้างจะเป็น demo ที่ไม่ได้ให้เยอะและก็ไม่ได้ให้น้อยขนาดนั้นนะ เขาค่อนข้างจะบิวแบบว่าแบบ ธีมของเกมได้ดีระดับหนึ่งเลย อ่ะ ก็ ครับประมาณนั้นแหละ มาลองดูให้เฉยๆ ก็ค่อนข้างจะน่ารักดีนะ อ่า ไปลองดูกันได้นะครับ Gecko God แต่ผมว่าผมก็ลองให้แล้วนะ เดี๋ยวดูที่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจหรืออยากให้ผมลองเล่นตอนเกมออกก็อาจจะมา ผมรับรองได้แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเกมออกแล้ว ถ้าเกิดว่าผมเล่นจริงๆนะ มันจะกลายมาต้องอ่าอยู่ในไอโหมดกล่อมคุณนอนแน่นอน นะครับ ก็โอเค วันนี้มาเป็นเกมแนวแบบกล่อมนอนให้ละกันนะครับผม คลิปน่าจะเป็นเกมอะไรค่อยว่ากันละกัน วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ